รถยนต์แวนสำหรับครอบครัวระดับลักชัวรีได้รับความนิยมอย่างมากในประเทศไทยเนื่องจากตอบโจทย์ทั้งด้านความสะดวกสบาย พื้นที่ใช้สอยระบบความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่หรูหราโดยเฉพาะในกลุ่มครอบครัวขนาดใหญ่หรือผู้บริหารที่ต้องการเดินทางอย่างมีระดับ รถแวนลักชัวรีในไทยมีตัวเลือกมากมาย ทั้งจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้และยุโรปแต่ละรุ่นมีจุดเด่นเฉพาะตัวที่สามารถดึงดูดผู้บริโภคในระดับสูงได้อย่างดีโดยทั่วไปแล้วรถประเภทนี้จะมีขนาดตัวถังที่ใหญ่ รองรับผู้โดยสารได้ตั้งแต่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ที่นั่งตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียมเช่นหนังแท้ลายไม้แท้ระบบปรับอากาศแยกส่วนระบบความบันเทิงสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงที่เพิ่มความปลอดภัยขณะเดินทาง หนึ่งในรถแวนลักชัวรีที่ได้รับความนิยมสูงสุดในประเทศไทยคือ Toyota Alphard ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและสถานะทางสังคมโดยเฉพาะในกลุ่มนักธุรกิจนักการเมืองหรือศิลปินดารา Toyota Alphard มีดีไซน์ภายนอกที่ดูภูมิฐานไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างชัดเจน กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกทรงพลัง ภายในตกแต่งอย่างประณีตด้วยเบาะหนังนัปป้าปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบนวดและระบายอากาศมาพร้อมกับซันรูฟแบบคู่และระบบเสียง เจ บี แอล สุดพรีเมียมที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงระดับโรงละครนอกจากนี้ยังมีม่านบังแดดไฟฟ้า ระบบปรับอากาศแบบไตรโซนที่แยกการควบคุมอุณหภูมิระหว่างผู้โดยสารหน้า กลางและหลัง ในด้านเทคโนโลยี Toyota Alphard ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense ที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่และจอดรถในเมืองทำได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ Alphard ยังมีช่วงล่างที่ออกแบบมาให้เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดี ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นระยะทางใกล้หรือไกล คู่แฝดของ Alphard อย่าง Toyota Vellfire ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันโดยจะเน้นดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและดุดันมากกว่าภายในมีความหรูหราเทียบเท่า Alphard แต่จะเน้นไฟตกแต่งภายในแบบ แอล อี ดี ที่ปรับเปลี่ยนสีได้เบาะนั่งสไตล์ Executive Lounge พร้อมที่พักขาและระบบนวดไฟฟ้าแผงควบคุมกลางแบบทัชสกรีนสำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่สามารถควบคุมแสงไฟ อุณหภูมิหรือระบบเสียงได้เองรถรุ่นนี้ยังมีความโดดเด่นในเรื่องความเงียบของห้องโดยสารเพราะใช้วัสดุดูดซับเสียงคุณภาพสูงทั่วทั้งคันและฉนวนกันเสียงพิเศษบริเวณพื้นรถและห้องเครื่องยนต์ อีกหนึ่งรุ่นที่มาแรงในกลุ่มรถแวนลักชัวรีคือ Hyundai Staria ที่มาพร้อมดีไซน์ล้ำอนาคตหน้าตารถเหมือนยานอวกาศมีเส้นไฟหน้าแนวยาว แอล อี ดี Daytime Running Light เต็มแนวกว้างของฝากระโปรงหน้าภายในห้องโดยสารเน้นความโปร่งโล่งด้วยกระจกบานใหญ่รอบคัน เบาะนั่งแบบกัปตันซีทปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Staria ยังโดดเด่นในด้านความกว้างของพื้นที่บรรทุกสัมภาระ และสามารถปรับเปลี่ยนการจัดวางเบาะได้อย่างยืดหยุ่น ซึ่งเหมาะกับครอบครัวที่ต้องการทั้งความหรูหราและการใช้งานจริง สำหรับ Kia Carnival ถือเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถแวนระดับพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้มากกว่า ตัวรถออกแบบมาอย่างสมดุลระหว่างความหรูหราและความแข็งแกร่ง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ให้แรงบิดสูง เหมาะกับการเดินทางระยะไกลเบาะแถวที่สองสามารถหมุนกลับหลังได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพื่อการสนทนาระหว่างผู้โดยสารภายในรถ Carnival ยังมีระบบอินโฟเทนเมนต์ครบครันพร้อมจอภาพขนาดใหญ่เบาะหนังแท้แผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุแบบ piano black ที่ให้ความรู้สึกเรียบหรูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายสามารถเพิ่มได้อย่างง่ายดายด้วยระบบพับเบาะอัตโนมัติ ซึ่งเหมาะกับครอบครัวใหญ่ที่ต้องการพื้นที่ทั้งสำหรับคนและของ ในตลาดยุโรป Mercedes-Benz V-Class ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของรถแวน luxury ที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย โดยเฉพาะในกลุ่มโรงแรมระดับ ห้า ดาวที่ใช้รับส่งแขก VIP หรือกลุ่มนักธุรกิจชาวต่างชาติ ตัวรถมีดีไซน์เรียบหรูแต่แฝงความสปอร์ต เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้ความแรงแต่ประหยัดน้ำมัน ห้องโดยสารภายในตกแต่งด้วยหนังแท้ลายไม้ ระบบไฟ ambient light ที่ปรับได้หลายสีพร้อมระบบกันสะเทือนแบบถุงลมที่ให้การโดยสารนุ่มนวลอย่างยิ่ง เบาะนั่งสามารถเลื่อนเข้าออกแบบรางไฟฟ้า และมีชุดควบคุมอัจฉริยะสำหรับผู้โดยสาร VIP ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ปัจจุบันยังมีอีกหลายแบรนด์ที่เริ่มเข้ามาแข่งขันในกลุ่มนี้ ไม่ว่าจะเป็น Nissan Serena e-Power ซึ่งเน้นการประหยัดพลังงานด้วยระบบไฮบริดแบบไฟฟ้าล้วนที่เงียบมากขณะขับขี่ หรือ Mitsubishi Delica ดี ห้า ที่แม้จะเน้นความแข็งแกร่งแบบ เอส ยู วี แต่ภายในห้องโดยสารกลับให้ความรู้สึกหรูหราและปลอดภัยจากระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่เหมาะกับครอบครัวที่เดินทางบ่อยในพื้นที่ภูเขาหรือทางขรุขระ นอกจากฟีเจอร์และดีไซน์แล้วการเลือกสีของรถก็มีความสำคัญกับผู้บริโภคในไทย โดยสีที่ได้รับความนิยมสูงสุดคือ สีขาวมุกสีดำและสีเงินซึ่งให้ความรู้สึกหรูหราสะอาดตาและรักษาราคาได้ดีเวลาขายต่อผู้ผลิตจึงมักเปิดตัวรถแวน luxury รุ่นใหม่ด้วยสีเหล่านี้ก่อนเสมอ ในบางรุ่นก็มีสีพิเศษเช่นสีทองเมทัลลิกหรือสีน้ำเงินเข้มเพื่อดึงดูดผู้บริโภคที่ต้องการความแตกต่าง นอกจากนี้บริการหลังการขายก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อความนิยมของรถแวน luxury ในไทย เพราะกลุ่มลูกค้าระดับนี้ต้องการความสะดวกสบายทั้งในการซ่อมบำรุง รับส่งถึงบ้านและการบริการแบบ premium care ซึ่งแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างโตโยต้าและ Hyundai มักจะทำได้ดีในจุดนี้ โดยมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ และมีแพ็กเกจบำรุงรักษาฟรีหลายปี ส่วนแบรนด์ยุโรปแม้จะมีเทคโนโลยีขั้นสูง แต่ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็สูงกว่า ทำให้เหมาะกับผู้ใช้ที่มีงบประมาณสูงและยอมจ่ายเพื่อประสบการณ์การใช้งานที่เหนือระดับ โดยสรุปรถแวน luxury ในประเทศไทยกลายเป็นทางเลือกอันดับต้นๆสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความสบายสูงสุดในการเดินทาง จุดเด่นอยู่ที่ความกว้างขวางภายในหรูหราเทคโนโลยีครบครันระบบความปลอดภัยระดับสูงและความสามารถในการเดินทางระยะไกลได้โดยไม่เหนื่อยล้า แบรนด์ที่ครองใจคนไทยคือ Toyota Alphard, Vellfire, Hyundai Staria, Kia Carnival และ Mercedes-Benz V-Class แต่ละรุ่นมีเอกลักษณ์และราคาที่แตกต่างกันทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการเฉพาะตัวในชีวิตประจำวันหรือธุรกิจส่วนตัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือเดินทางระหว่างจังหวัดรถแวน luxury เหล่านี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคือคำตอบของการเดินทางที่เหนือระดับอย่างแท้จริงในประเทศไทย